สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยนะฮะ ยังคงติดตามทีมงานโทรหนึ่งต่อครับวันนี้ โอ้ อย่าให้ดูมุมสูงก่อน วันนี้เจ้ายักษ์เขียวเราเข้าไปลุยขี้โคลนนะครับ นู่น ผมมาถึงนี่หกล้อจอดกันเต็มเลย จอดรอให้รถไถได้แต่งทางก่อน อยู่ข้างล่างก็สามคันครับ ข้างบนก็ เจ้านมเย็น น้องนนท์ แล้วก็ข้างหลังใครนะ เสียนิดอีกคันหนึ่ง หกคันครับ โอ้ วันนี้แหวกเจาะไปเลย แหวกขี้โคลนลุยเลยวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างเลยครับ อ่ะ รถไถแต่งทางเสร็จแล้ว นี่ หมอตาลเป็นผู้ขับรถไถเองฮะ แต่งซะสวยเลย โอ้โห เรียบบงฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่า แต่งทางแล้ว จะขึ้นกันไหวไหม ทางนะผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะ เพราะเมื่อวานนี่มาดูทีหนึ่งแล้ว โอ้โห แน่นสบายวิ่งสบาย แต่ตอนบ่ายเมื่อวานนี่มีฝนโปรยปลายลงมานะ ถามว่าหนักไหมไม่หนักครับ เหมือนประเภทที่ว่าพรมน้ำมนต์ครับ อ่ะ มาถึงก็เจออาหิงคิวแรกเลย อืม เปิดอย่างนี้ ข้างล่างมันจะชื้นนะ พอชื้นเสร็จแล้วก็เริ่มแรกก็จะหนืดๆ แต่ถ้าถูกแดดส่องอย่างนี้ อีกสักพักหนึ่งก็จะแห้งและจะวิ่งคล่องฮะ ช่วงแรกๆก็จะหนืดๆก่อน อ่ะ วันนี้อาจารย์ชู ปิดประตูขับทำงานแล้ว สงสัย ซ่อมแอร์เสร็จแล้วฮะ โอ้โห ลุยไปเลยนะ ดินก็จะมีความชื้นหน่อยนะ สำหรับเจ้าบอทองคงจะดันได้สบายฮะ หรืออาจารย์ชูจะขุดหลุมตรงนี้หรือเปล่า ถ้าขุดตรงนี้ก็สบายนะ กวาดขี้โคลนลงได้เลย นะ ขุดจากตรงนั้นมาฮะ โอ้โห ท่อชอบถังน้ำมันจังเลย เงาวับเลย อ่ะ เป็นไง โอ้ ลื่นๆหน่อยตรงช่วงแรกอะ เดี๋ยวดูที่ล้อ ดูที่ล้อ โอ้ สบาย สบายฮะ อย่างนี้สบายเลย โอ้ไม่มีปัญหา พ้นจากตรงนี้ไปแล้วก็สบายแล้วฮะขึ้นแบบสบายเลย แบบเบิร์ดเบิร์ดอีกแล้ว เอออาอิงเราเคลื่อนตัวไปแบบเรื่อยๆฮะไม่ต้องเหยียบเท่าไหร่ สงสัยจะกวาดให้ถึงพื้นก่อนครับ พื้นระดับที่หกล้อวิ่งนี่แหละ จะเข้าไปเอาต่ออีกหรือเปล่านี่มันต้องอย่างนี้นะ กวาดให้ถึงพื้นเลยพื้นดินแข็งเลยฮะโอ้บริเวณนี้ แข็งหรือโป๊กเลยเนี่ย ไม่น่าอาจารย์ ชูถึงได้เดินลุยสบายๆฮะนี่ เจอดินแข็งๆข้างล่างแบบนี้ อ้าวพอแล้วโอ้ ลื่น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  อึ๊บฮึบอ่า ขึ้นมานี่ก็สบายแล้วตรงนี้สบายแล้ว นี่จะมาลื่นเฉพาะตรงนั้นอย่างเดียวฮะ โอ้โอ้ดูเจาะ อาจารย์ชูเริ่มเจาะแล้วนะ โอ้ขึ้นเกียร์สองเลย หมอตาลเราฮะ เมื่อวานก็ขึ้นเกียร์สองนี่ขึ้นเกียร์สองเลยนี่โอ้โห เดี๋ยววันนี้ให้เห็นทุกคันเลยฮะมีหกคันให้เห็นทุกคันเลย ดูการออกจากตัวออกจากบ่อฮะว่าคันไหน ออกสไตล์ไหนเป็นแบบไหนครับให้ดูทุกคันเลยคราวนี้ เริ่มเจาะลงลึกเรื่อยๆนะ สังเกตบุ้งกีเริ่มลงขึ้นเรื่อยๆฮะ โอ้โห จักเริ่มเจอดินแข็งๆแล้ว ดินดานเป็นก้อนฮะ อืม โอ้ถ้าเจอดินแบบนี้ขาวๆก้อนๆนี่รถไถสบายเลยเจ้าบ่อทองฮะ หกล้อก็ถอยถึงที่ด้วย ดินแบบนี้อ้าวดูคันนี้ต่อ อึ๊บอึ๊บเอาอึ๊บ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่หมุนครับไม่หมุนหมุนไหม ออกไหม โอ้ เอาจนขึ้นได้ฮะอ๋อ เออ อ่ะคิวต่อไปเจ้านมเย็นฮะ โอ้ ถังน้ำมันน้องนนท์นี่ เล่นลายเลยนะ นะฮะ โอ้โห มาทีมงานนี้มีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลยฮะ แต่งกันไปนี่แต่ละคันนี่ หลักแสนแล้วมั้งผมว่า อืม โอ้โอ้ เหมือนสะดุดก้อนหินฮะ พอยางยางเอาอีกบุ้งกีหนึ่ง ดูจานชูเจาะนะอืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเจ้านมเย็นออกตัวฮะ จะลื่นอีกไหมจะนืดไหมตรงนั้น อึ๊บโอ้สบายเลย สำหรับเจ้านมเย็นนี่ขึ้นสบายเลยนี่ โอ้มากันแล้ว โอ้โห อย่างนี้ก็งานเข้าอาจารย์ชูดิ เอ้ลงมาลงมา นี่ อย่างนี้ อ่ะบีบแต่สามชากันไป อ่า สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูคันน้องนนท์ครับ เจ้าขุนเงิน เออ โอ้สวยจริงๆนะ รถแต่งๆอย่างนี้ต้องขับแบบระมัดระวังเลยนะ มุดในดงในป่านี่ ตรงไหนมีกิ่งไม้เยอะๆนี่ ต้องดูแล ขึ้นอีกเท่าตัวนะโอ้โหกันชนหน้านี่สวยจริงๆ เสียนิดยังไม่เอา ขอถ่ายคลิปก่อนนะ อืม เฮ้ดินเป็นก้อนๆเลยฮะ โอ้โหดูเจาะครับดูเจาะ จะดูทางไหนก็ไปไม่ได้ล้อมรอบไปด้วยขี้โคลนหมดเลยวันนี้ อ่ะ ท่อสูบซิ่งยังไม่ย้ายฮะ ยังไม่เคลื่อนย้าย <laughs> อ่ะดูดิ เต็มแล้วรึบ โอ้ เอ๊ เสียงแต่ละคันนี่ท่อดังดุน่าดูเลยหุ่มหุ่มหุ่มกันโอ้โห อ่ะนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่ผมพามาติดตามทีมงานโทรหนึ่งครับกับงานลอกสระหลวงยังไม่เสร็จนะ ยังคงดำเนินการไปเรื่อยๆดูแล้วก็เหลืออีกไม่เท่าไหร่ทางด้านขวานี่ก็ประมาณอีกสักยี่สิบเมตรมั้ง บนเกาะที่เนินสูงๆนี่นะ ประมาณยี่สิบเมตร แล้วก็เหลือตรงนี้ที่หนาๆหน่อยฮะ แต่ที่เหลือก็เป็นขี้โคลนฮะขี้โคลนนี่ไม่ได้เอาไปไหนหรอกเดี๋ยวเอาใส่หลุมครับเจาะเอาลงใส่หลุม เดี๋ยวคลิปนี้ผมจบขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มทีมครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ